They call it the destination of speed. Welcome to Buriram, Thailand.
เอเชียโรดเรซซิ่งแชมเปี้ยนชิพ 2024 เริ่มต้นฤดูกาลของความมันระดับพรีเมียมอีกครั้ง ที่สุดของการแข่งขัน รถจักรยานยนต์ทางเรียบ ชิงเจ้าความเร็ว แห่งทวีปเอเชีย กับ 4 รุ่นการแข่งขัน เอเชียซุปเปอร์ไบค์ 1000 ซีซี ซุปเปอร์สปอร์ต 600 ซีซี เอเชียโปรดักชั่น 250 ซีซี Underbone 150 ซีซี พร้อมระเบิดความมันเต็มพิกัดกับ 12 race 6 สนาม 5 ประเทศทั่วทวีปเอเชีย ได้แก่ ไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น และจีน มียอดเข้าถึงทางสื่อออนไลน์ทุกช่องทางกว่า 26 ล้านวิว ขยายฐานแฟนคลับสู่ผู้ชมกว่า 77 ล้านคนจาก 70 ประเทศทั่วโลก ผ่านการถ่ายทอดสดไปยังสถานีโทรทัศน์ทั้งในประเทศและทั่วเอเชีย ได้แก่ สโปทีวี สตาร์สปอร์ต แอสโตรอารีนา ฟ็อกซ์สปอร์ต และพิเศษที่สุดในปีนี้ ถ่ายทอดสดในประเทศไทย ผ่านช่องโทรทัศน์กีฬาชั้นนำของประเทศอย่าง PPTV HD ช่อง 36 พร้อมระเบิดความมัน สังเวียนใหญ่สนามแรกของฤดูกาล 13-17 มีนาคม 2567 และปิดฤดูกาลสนามตัดสินแชมป์วันที่ 6-8 ธันวาคม 2567 ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมเชียร์นักบิดไทยให้เป็นแชมป์เอเชีย โดยสามารถซื้อบัตรเข้าชมได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส 7-Eleven ทุกสาขา หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ www.allticket.com ถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV HD ช่อง 36 หรือรับชมทางออนไลน์ได้ที่เพจ เอเชีย โร้ด เรซซิ่ง แชมเปี้ยนชิพ และช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์และ PPTV Sport
สำหรับวงการมอเตอร์สปอร์ตประเทศไทย 10 ปีที่เรา เป็นสนามจัดการแข่งขัน เอเชียโรดเรซซิ่งที่ผ่านมาเนี่ย มันได้สะท้อนให้เห็นว่าวันนี้เนี่ยในเวทีระดับโลกอย่าง MotoGP เนี่ย เรามีเด็กไทยไปขี่ตั้งแต่ rookie Moto3 ไปจนถึง Moto2 แล้ว ยังเหลือเพียงอย่างเดียวก็คือ MotoGP ซึ่งผมคิดว่าไม่ไกลเกินกว่าสิ่งที่เด็กไทยจะไปถึง แล้วก็จะสามารถทำได้ นั่นก็คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาการของ วงการมอเตอร์สปอร์ตของประเทศไทยในเรื่องของนักแข่ง ส่วนในเรื่องการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันและสนามแข่งขันนี่นะครับ การที่เราเป็นทั้งสนามปิด และสนามเปิดและสนามปิด ของเอเชียโรดเรซซิ่งเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นว่าความยอมรับ ในความมีมาตรฐาน ของสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตและประเทศไทยนั้นนะเป็นที่ยอมรับในวงการมอเตอร์สปอร์ตของเอเชีย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย มีหลายสนามครับที่เขาอยากจะ จัดการแข่งขัน แต่ว่าใน ปีนี้ เราก็ยังคงรักษาการเป็นสนามเปิดและสนามปิดการแข่งขันไว้ได้ นั่นหมายความว่า ทั้งเอเชียยอมรับแล้วว่าสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ที่บุรีรัมย์ประเทศไทยนั้นเนี่ยเป็นสนามที่ดีและมีมาตรฐาน และเป็นที่นิยมของทีมแข่งและนักแข่งในเอเชียทุกคนนะครับ อันนั้นก็ได้สะท้อนถึงพัฒนาการและมาตรฐานของ วงการมอเตอร์สปอร์ตของประเทศไทย เราคิดว่าเราจะไปไกลกว่านี้ครับนะครับ 10 ปีที่ผ่านมา generation อย่างผมอย่างคุณอารักษ์อย่างพี่เจมส์หรือว่าอย่างพี่ป๊อปเนี่ย เราเดินมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ในอนาคตก็เป็นเรื่อง generation ต่อไปของวงการมอเตอร์สปอร์ตที่จะต้องพัฒนาและทำให้ได้ เราต้องไปให้ถึง MotoGP ให้ได้ครับ